โอ้โห โอ้โห เข้าอีกแล้ว โอ้ย ขาด ครับ ก็สวัสดีน้าๆ ที่รักในการตกปลาทุกๆ ท่านนะครับผม มื้อนี้คือเก่าครับ มาซิดปลากระสูบ ฝายน้ำล้นครับผม มาแก้แค้นครับ ทริปที่แล้วเบ็ดง้าง มื้อนี้ก็ขอบคุณน้าทอมครับ จากเพจนักล่าปลากระสูบนะครับ ที่ส่งดวงเบ็ดมาเปลี่ยนให้ครับผม นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับน้าทอมนะครับ จากเพจนักล่าปลากระสูบครับผม เปลี่ยนดวงเบ็ดเรียบร้อยครับมื้อนี้ เบ็ดง้างครับ ทริปที่แล้ว ยาวกันเลยครับผม โอ้ เอาเลยติ ห่างเลย <laughs> เออ กัดบ่เต็ม ดี โอ้ย ของ สิบ่ได้ลงน้ำติ โอเค โอ้ย บ่แม่นสิบ่ออก โอเคครับผม ตัวแรกแหกหมานครับ โอ้ ดวงเบ็ดหมานครับ ดวงเบ็ดหมาน ครับผม งามเลยครับ นี่ครับผม เหยื่อจีน เหยื่อจีนครับ แต่เปลี่ยนดองเบ็ดครับ ใช้ดองเบ็ดน้าท่อมครับ จากเพจนักล่าปลากระสูบครับ ของแท้ครับผม ดองเบ็ดหมาน โอเคครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปกันนะครับผม โอ้โห โอ้โห เข้าอีกแล้ว โอ้ย ออกบ่น้อตัวนี้ <laughs> สิบ่ได้ย่างขึ้นเทิงพุ้นติ <laughs> โอ้ย <laughs> ปลากินครับผม เข้าเหอะ ต้องขึ้นมาทางสะพานครับ บ่รู้ว่าสิออกบ่ โอ้ย ขาด เอ้า คือขาด โอ้ ตัวใหญ่กว่าตัวเก่าเลย ห่วย โอ้ เสียดายเลยว่ะ โอ้ เสียดายเหยื่อเลย <laughs> โอ้ย กัด เอ้า คือขาดง่ายแท้วะ <laughs> มันแสดงว่ามันเสียดปูนอยู่ทางล่าง
แสดงว่าปลาตัวใหญ่ค่ะ มันไม่ใช่ลง
ครับ นั่นน่ะ สรุปผลงานฝายน้ำล้นมื้อเช้า เช้านี้นะครับผม ก็เงียบครับ ลงน้ำไป เอาเหือออกก็เลยเงียบ ก็เลยได้แต้มหนึ่งตั้งแต่พุ้นแล้วครับผม นี่ครับ ผลงาน ตัวงามดีอยู่ครับผม กัดไปสองเทื่อ เทื่อแรกไอ้ได้อยู่ครับ เทื่อสองไอ้มันมุดลงเหอะเนาะ ค่อยๆ อ้อมย่างขึ้นสะพานว่าสิ อันนั้นเรามัน สายพีอีมันน่าสิไปเสียดกับไอ้ขอบปูนเนาะ ก็เลยขาด ก็เลยลงน้ำไปเอาเหอะออกซะ สุด <laughs> นี่ครับ ยังมีแต้มอยู่ครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ